ฮะ
อะอะไรนะ
อ่าอ่ะ ฮึบ เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ
โอ้หา สิทธิ์น้องชนะแล้วล่ะ
รู้ผลแพ้ชนะแล้วให้หยุดเพียงเท่านี้เจี้ยนซือเอ๋อลงมาเถอะ เจี้ยนซือเอ๋อใช้พลังลมปราณจนหมดสิ้นต่อสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ราชันศักดิ์สิทธิ์ข้ากลับมาแล้วค่ะ เจ้าทำได้ดีมากไปพักผ่อนเถอะ
หยางฉิงข้ากระหายน้ำ
ค่ะราชันศักดิ์สิทธิ์ข้าจะไปรินน้ำให้ท่านเดี๋ยวนี้
นี่ข้าตาฝาดหรือเปล่าผู้อาวุโสหยางผู้หญิงทนงกลับปฏิบัติรับใช้ราชันศักดิ์สิทธิ์หรือนี่ เอ้ยเห็นหรือยังอ่ะข้าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าราชันศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ต้องมีความลับที่ไม่อาจบอกใครได้แน่ เพียงแต่ น่าเสียดายที่ข้าเป็นผู้ชายนะ
เอาแล้วเริ่มได้ไม่กี่ตอนก็จะเหลืองซะแล้ว
อืม ถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับขุนทองอยู่บ้างแต่ว่าความคิดนี้ก็ดูไม่เลวเลยนะนั่นน่ะสิ
อาจารย์คะ หนังเด็กนั่นเห็นจุดอ่อนในกระบวนท่าของข้า
เจ้าผิดแล้ว ไม่ใช่นางเด็กนั่นที่เห็นจุดอ่อนแต่เป็นเด็กหนุ่มที่อยู่ข้างหยางชิงคนนั้นต่างหากล่ะ เจ้าเด็กนั่นมันเป็นใครกันแน่นะ ช่างเถอะ เก๋อเฉินเจ้าขึ้นไปเป็นคนที่สอง ครับ ย่า เก๋อเจินขั้นสังสารวัตรเบญจอัคคีขอท้าประลองศิษย์สำนักว่างเซียน ขั้นสังสารวัตรเบญจอัคคีแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงคนก่อนหน้านี้เสียอีกนะ คราวนี้ใครจะขึ้นไปอ่ะรู้ว่าจะเป็นศิษย์น้องอีกแล้วอ่ะ
ราชันศักดิ์สิทธิ์ ศึกต่อไปควรส่งใครขึ้นไปดีล่ะ
ศิษย์จากสิบสองสำนักไม่มีใครขึ้นไปได้แล้วล่ะงั้นข้าขึ้นไปเล่นเองก็แล้วกัน
ไม่ได้เด็ดขาดเจ้ามีพลังวัดห่างชั้นจากเขามากเกินไป
ท่านลืมแล้วเหรอ ว่าตอนที่ข้าต่อสู้ข้าไม่ได้พึ่งพาแค่พลังลมปราณ มาเถอะ ราชันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นลานประลองได้ยังไงอะ นั่นสิเขาต้องอยู่สุขสบายเหนือคนอื่นอย่างธิดาเทพไม่ใช่หรือไงอะ ราชันศักดิ์สิทธิ์กำลังหลงตัวเองอยู่หรือเปล่าเนี่ย จำแลงกายนอกร่าง
จำแลงกายนอกร่างเป็นวิชาระดับสูงขั้นปฐพี เก๋อเจินแข็งแกร่งกว่าจิ้วเฉวียมมากเหลือเกิน
เฮ้อ ก็แค่อวดเก่งต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นเอง
เก๋อเจินไม่สังหารบุคคลนิรนามรีบบอกชื่อแท้มาซะ
คนตายไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อของข้า
คนตายหรือช่างโอหังยิ่งนักดูสิว่าวันนี้ใครจะตายกันแน่ ย่า อะอะไรกันหลบได้อย่างนั้นเหรอ <laughs>
อะไรกันน่ะ
ฮะ
เออ
แย่แย่แล้ว ถอย
คิดจะหนีงั้นเหรอ สายไปแล้วล่ะ
เจ้า จะเป็นใครกันแน่ล่ะ ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไง คนตาย ไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อของข้า
บังอาจเจ้ากล้าสังหารลูกศิษย์ของข้าเชียวเหรอ
ทีแรก ใครเป็นคนพูดเน้นว่าการประลองไม่สนใจความเป็นหรือความตายแล้วทำไม ผ่านไปแค่ประเดี๋ยวเดียวก็ลืมจนสิ้นเสียแล้วล่ะ
อย่างที่คิดไว้เลยคนที่สอนนางเด็กนั่น เป็นมันจริงด้วย
เจ้าคิดว่าทำแบบนี้ แล้วจะจบอย่างนั้นเหรอ ละครสนุกสนุกมันกำลังจะต่อจากนี้ต่างหากเล่า
ความแตกฉานในวิถีแห่งกระบี่ของราชันศักดิ์สิทธิ์ช่างน่ากลัวถึงเพียงนี้บางทีอาจไม่ด้อยไปกว่าผู้อาวุโสหยางเลยนะ
ความแตกฉานของราชันศักดิ์สิทธิ์เหนือล้ำกว่าข้ามากเกรงว่าทั่วทั้งดินแดนหงเหมิงก็ไม่มีใครสู้เขาได้
ข้าเพียงคิดว่าราชันศักดิ์สิทธิ์คาดการได้อย่างแม่นยำเท่านั้นคิดไม่ถึงเลยว่า จะมีพลังที่น่ากลัวถึงเพียงนี้
ราชันศักดิ์สิทธิ์ควรลงมาได้แล้วล่ะ อย่างที่คิดไว้เลยหมอนี่นับวันยิ่งร้ายกาจมากขึ้นเรื่อยๆ การละเล่น ยังไม่จบเลยนะ อีกสองคน ขึ้นมาพร้อมกันเถอะนะ
ราชันศักดิ์สิทธิ์เสียสติไปแล้วเหรออีกสองคนที่เหลือจะต้องร้ายกาจกว่าเกิดเจอแน่นอน
อาจารย์ มันสังหารศิษย์น้องเกิดจนข้าอยากล้างแค้นในศิษย์น้องครับใช่ครับอาจารย์ให้พวกเราไปฆ่ามันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทีหลังเถอะนะครับ เจ้าพวกโง่มันมองปราดเดียวก็รู้จุดอ่อนของวิชาได้แล้วพวกเจ้าขึ้นไปก็รังแต่จะพบจุดจบไม่ต่างกันนั่นละ
อาจารย์แย่แล้วค่ะแหวนมิติของศิษย์พี่เก๋อหายไปแล้วค่ะ
อะไรนะ นี่ พวกเจ้าจะสู้หรือไม่สู้กันนะ พวกเจ้า คงไม่คิดที่จะให้ข้ายืนอยู่อย่างนี้ทั้งวันหรอกนะ เจ้าสำนักฉินศิษย์สำนักเจ้าแย่งชิงสิ่งของจากผู้อื่นอย่างนั้นเหรอรีบคืนแหวนมิติของเก๋อเจินมาให้พวกเราซะ
น่ารำคาญเจ้ามีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าของสิ่งนั้นเป็นของพวกเจ้า
เจ้าบอกว่าเป็นของของลูกศิษย์เจ้าเหรอ งั้นข้าขอถามลูกศิษย์ของเจ้าสักหน่อย ว่าในนี้ มีอะไรบ้าง
ในแหวนมิติของศิษย์พี่ข้ามีมุกจรัสอยู่สองแสนเม็ด
มุกจรัสคือสกุลเงินที่ใช้งานในโลกนี้เป็นแก้วผนึกที่มีพลังลมปราณสามารถนำมาใช้ฝึกวิชาหรือฟื้นฟูพลังลมปราณได้ งั้นเจ้า ดูให้ดีละ ตรงนี้ อย่างน้อยก็ต้องมีอยู่ห้าแสนเม็ด ดูท่าว่าแหวนวงนี้ คงจะมิใช่ของเก๋อเจินแล้วล่ะ เรื่องที่เก๋อเจินมีคลังสมบัติขนาดย่อมข้ารู้มาตั้งแต่เมื่อเก้าหมื่นปีก่อนแล้ว
อะไรนะ เก๋อเจินเจ้าคนสารเลวกล้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรออี
เจ้าหนุ่มข้าขอเตือนเจ้าว่า จงรีบคืนแหวนวงนั้นมาซะไม่อย่างนั้น ราชันศักดิ์สิทธิ์ข้านำสิ่งที่ท่านต้องการกลับมาแล้ว ฮึบ ดีมาก ทวนเพิ่งหมิงที่ให้เสวียนโหยวเอามาก่อนหน้านี้มาถึงมือสักทีทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ราชันศักดิ์สิทธิ์สมแล้ว ที่ทวนเพิ่งหมิงเป็นศาสตราวุธขั้นเก้าน่าเสียดายที่โดนผนึกอยู่ไม่ฉะนั้นพลังจะต้องแกร่งมากกว่านี้อย่างแน่แท้ วางใจเถอะข้ามีของที่ใช้ปลดผนึกอยู่แล้ว ฮึบ เป็นทวนชั้นยอดอย่างที่คิดไว้เลย บัดซบทำไมทนเฟิ่งหมิงถึงมาอยู่ในมือเสวียนโยได้สำนักหลอมสาตาวุธที่อยู่ใต้สังกัดสำนักว่างเซียนจะเอามันมาเป็นของกำนันให้หอชื่อเสียวของเราเพื่อเป็นการแสดงความสวามิภักดิ์ไม่ใช่หรือไง บัดซบเอ้ยนั่นมันอาญาสิทธิ์ชื่อเสียวนี่นา มารู้มีของชิ้นนี้อยู่ในแหวนเกิดเจินได้ยังไง สำนักหลอมศาสตราวุธคิดที่จะประจบเอาใจหอชื่อเสียวเพื่อการแสดงความจริงใจจึงลงผนึกซึ่งต้องใช้อาญาสิทธิ์ชื่อเสียวปลดมันเท่านั้น ข้าเล่นตุกติกเพียงเล็กน้อยจึงได้ทวนมาก่อนเจ้าส่วนอาญาสิทธิ์ชื่อเสียวนั้นวันนี้พวกเจ้าเป็นคนเอามาให้ถึงที่เอง ทำลาย
อะ
หลิวอูเหินนี่คือทวนใหม่ที่จะมอบให้ท่าน จงรับไปซะ ขอบคุณท่านราชันศักดิ์สิทธิ์ ทวนเพิ่งหมิง ยอมรับผู้เป็นนายแล้วดูท่าผู้อาวุโสหลิวจะมีวาสนากับมันนะ อืม นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าคือนายของเจ้า หลอมโลหิต บัดซบข้าน่าจะไปเอาทวนที่สำนักหลอมสตาวุธก่อนแล้วค่อยมาที่สำนักว่างเซียน เออพวกเราทำตัวดีๆต่อหน้าราชาศักดิ์สิทธิ์ไม่แน่ว่าถ้าเขาอารมณ์ดีอาจจะมอบอาวุธดีๆให้ข้าบ้างก็ได้เนอะ
อืมนั่นนะสิ
ตอนนี้ต่อให้เป็นเซียวเหยาจุนข้าก็สู้ได้แล้ว ราชันศักดิ์สิทธิ์ จะเก็บพวกมันเอาไว้หรือไม่ นับข้าด้วยอีกคนสิ ทุกคนย่อมจากไปได้อย่างแน่นอน เพียงแต่อย่าคิดเพ้อฝันว่าจะแตะต้องสำนักว่างเซียนอีกไม่อย่างนั้นคงเดาจุดจบของเจ้าได้นะ ข้าจะจำเอาไว้ขอบังอาจถามท่านมีนามอันสูงส่งว่าอะไร ตอนนี้ เจ้าไม่คู่ควรที่จะรู้ ยังไม่รีบไสหัวไปอีกเหรอ
ราชันศักดิ์สิทธิ์จงเจริญ เจ้ารู้เรื่องสำนักหลอมศาสตราวุธตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
เรื่องนี้ผู้อาวุโสเสวียนโหยวเป็นคนจับพิรุธได้ เจ้าสำนักควรขอบคุณผู้อาวุโสเสวียนโหยวให้ดีถึงจะถูก
นี่เออ ตอนนี้ท่าทางชินจีกับราชันศักดิ์สิทธิ์จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา หรือว่า ราชันศักดิ์สิทธิ์กับชินจีจะ
ผู้อาวุโสสูงสุดสร้างผลงานครั้งใหญ่ ข้าจะให้รางวัลตามผลงาน หากต้องการสิ่งใดจงบอกมาได้เลย นี่หลินเย่ว์กำลังช่วยข้าดึงเสวียนโหยวมาเป็นพวกอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เรื่องของสำนักวังเซียนก็คือเรื่องของข้า ข้าต้องทำเต็มที่อยู่แล้ว ไม่ต้องคิดมากแล้ว ราชันศักดิ์สิทธิ์ที่มอบยาถอนพิษให้ข้าได้ เชื่อฟังเขารับรองไม่ผิดแน่
เอาละเรื่องนี้มันไม่จบลงง่ายๆแบบนี้หรอก ท่านเจ้าสำนัก ผู้อาวุโสหลง ผู้อาวุโสหลิว และผู้อาวุโสหยาง พวกท่านตามข้ามา ข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาพวกท่าน